ท่านกุหลาบ ใช่ท่านราชาไทซานมาแล้วหรือไม่ บ้านของข้าเตรียมพร้อมแล้ว พิธีมั่นพร้อมเริ่มทุกเมื่อ นักโทษคดีแรงงานคนนี้ เจอเทพเจ้าแห่งสงครามทำไมไม่คุกเข่า เจ้าก้าวเสียวเจ้ากำลังทำอะไร เจ้าคุกเข่าลงให้ข้า จืออี้ อย่า ที่นี่เราไม่ต้องคุกเข่า อย่าเพิ่งเปิดเผยตัวตนของข้าชั่วคราว บอกพวกเขาว่างานมั่นถูกยกเลิก ก็พูดว่า เขากำลังพูดอะไรกับท่านกุหลาบ เขาคงไม่รู้จักท่านกุหลาบจริงๆหรอกนะ ฉันได้ยินว่าท่านกุหลาบใจดีเสมอ ไปจิวเซียวรู้เรื่องนี้แน่ กำลังขอร้องท่านกุหลาบอยู่แน่ๆ จืออีพวกเราไปกันเถอะ ท่านกุหลาบ ไปจิวเซียวคนนี้ช่างอวดดีนัก โปรดให้พวกเราตระกูลหวัง ลงโทษเขาเสียที่นี่ หุบปาก ท่านไทซานหวังสั่งการ ยกเลิกการมั่นกับฟางเจียฟางหวนหรู อะไรนะ เป็นไปไม่ได้ ต้องเป็นไปจิวเซียวแน่ ฮ่าฮ่าที่ทำให้พิธีมั่นวุ่นวาย ทำให้เท้าไทซานโกรธ ต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน พิธีมั่นที่ดี ฮ่าฮ่าถูกทำลายโดยไปจิวเซียวนักโทษ เขายังเอาน้องงามของฉันไปด้วย พาฉันไป เรื่องนี้ ไม่จบง่ายๆ แน่ ไปจิวเซียว คุณรอฉันก่อน นั่นคือท่านกุหลาบ จะเป็นไปได้ไหม วางใจเถอะ ถึงแม้ว่าเจ๊เหมยจะเก่งแค่ไหน ก็เป็นแค่คนของเจ้าแห่งเขาไทซาน ท่านพูดแบบนี้ เหมือนคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าแห่งเขาไทซานจริงๆ ทำไมยังหัวเราะออกได้อีกล่ะ ไม่ได้ ฉันต้องรีบกลับไปเก็บของ เราต้องออกจากเมืองเจียงเฉิงทันที ไปสิ คุณคือไปจิ๋วเสี่ยวใช่ไหม ฉันคือหัวหน้าหน่วยพิทักษ์เมืองหลิวจือหมิง คุณต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกง พาตัวไป พวกคุณจับคนไม่ได้ อย่ามาขวางการทำงาน ระวังนะเดี๋ยวจะจับพวกเธอหมดเลย ฉันบอกแล้วไง ไอ้ขยะนี่ ใครอยู่กับมันใครสวย พวกคุณจับเขาไม่ได้ พูดอะไรบ้าๆ นะ อย่าให้ไอ้พวกต้องโทษแรงงานนี่ มาทำให้ครอบครัวเราเดือดร้อน ถ้าพูดถึงไปจิวเซียวเมื่อ5 ปีก่อน เขายังพอคู่ควรกับเธอ แต่ตอนนี้เขาเป็นแค่นักโทษที่เพิ่งออกจากคุก เธอจะทำลายการมั่นที่คุณปู่ของเธอจัดให้ด้วยตัวเองหรือ เธอจะทำให้ครอบครัวฟางของเราถูกหัวเราะเยาะหรือ นักโทษที่เพิ่งออกจากคุกคนหนึ่ง นักโทษค่ายกักกัน จะเข้าประตูบ้านฟางของเราได้ยังไง ยิ่งกว่านั้นตอนนี้เขากำลังจะเข้าไปอีก ก็แค่เป็นยามเท่านั้นเอง ฉันอยากจะดูว่าพวกเขาจะทำอะไรฉันได้บ้าง จิวเสี่ยว จิวอี้ไม่ต้องห่วง ฉันจะกลับมาเร็วๆ นี้ พาไป เข้าไปแล้วอย่าออกมา ตัวสวย ไม่ได้ฉันต้องไปขอร้องคุณปู่ มีแต่เขาที่ช่วยจิ๋วเสียวออกมาได้ คุณหนูวางใจได้ ครั้งนี้ต้องไม่มีปัญหาแน่ ฟางจืออี้ต้องมาที่นี่แน่ๆ ผมจะพาฟางจืออี้มาส่งถึงเตียงของคุณอย่างปลอดภัย กล้าไปหานักโทษเก่ามา ทำให้ผมเสียหน้า ผมจะทำให้เธอหนีจากเงื้อมมือผมไม่ได้ตลอดชีวิต แล้วคุณปู่ล่ะ ฉันมีเรื่องด่วนขอคุยกับคุณปู่ ฟางจืออี เธอมาที่นี่เพราะเรื่องของไปจิวเซียวใช่ไหม ใช่หรือเปล่า พวกเธอเป็นคนทำเรื่องนี้ใช่ไหม ใช่แล้วแล้วจะทำไม วันหรู ฉันขอร้องให้เธอปล่อยจิวเซียวไปเถอะ เธอขอให้ฉันปล่อยเขาไป ตกลง แต่ว่าการขอก็ต้องมีท่าทางในการขอใช่ไหม เธอต้องคุกเข่าขอฉัน ถ้าฉันดีใจขึ้นมา อาจจะได้ ก็ช่วยปล่อยเขาไปเถอะ ได้ไหม หวานหรู ฉันขอร้องให้เธอปล่อยจิวเซียว ฟางจืออีเธอนี่ไม่รู้จักอายจริงๆ เธอก็ได้มั่นกับคุณหวังแล้ว ยังไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นทุกวัน ฉันไม่ได้มั่นกับเขา คู่มั่นของฉันคือไปจิวเซียว ไปจิวเซียว เขาก็แค่คนขี้แพ้ไร้ค่า คุณก็คิดดูสิ คุณชายหวังเลือกคุณ นั่นเป็นโชคดีขนาดไหน คุณควรรู้สึกเป็นเกียรตินะ โชคดีแบบนี้ ทำไมคุณไม่แต่งงานกับเขาล่ะ คุณนี่มันโง่จริงๆ คู่ควรกับขยะเท่านั้น วานหยู จืออีแค่หลงผิดชั่วคราว ในที่สุดเธอก็เป็นคนตระกูลหวังของเรา ดูสิ คุณหวังดีกับคุณมากแค่ไหน ฉันรู้ว่าคุณอยากช่วยไปจิวเซียว ฉันสามารถช่วยคุณได้ ตราบใดที่คุณดื่มแก้วนี้ ฉันจะสามารถปล่อยเขาออกมาได้ เขาจะตายหรืออยู่รอด คุณต้องเลือกเอง ถ้าเธอไม่เต็มใจ ฉันโทรครั้งเดียวก็ทำให้เขาตายในนั้นได้ เธอต้องคิดให้ดีนะ ตกลง ฉันจะดื่ม น้องสาวเธอไม่เป็นไรนะ พวกคุณใส่อะไรในเหล้า นี่เป็นยาวิเศษที่ฉันหามาจากต่างประเทศ อีกสักครู่รับรองว่าจะทำให้คุณรู้สึกฟินสุดๆ เฮ้ คุณหวัง น้องสาวของฉันรบกวนคุณด้วยนะ ไม่เป็นไร คืนนี้ ฉันจะทำให้เธอได้สนุกเต็มที่ หวังเซาเทียนให้เงินคุณเท่าไหร่ เด็กน้อย คุณค่อนข้างฉลาดนะ เงินที่หวังจงให้ พอให้คุณใช้ชีวิตที่เหลือในคุกได้เลย คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอว่าจะขังฉันได้ หลังฉันไม่ได้มีแค่คุณหวัง ยังมีบริษัทฟางซานและแก๊ง คุณกล้าท้าทายไหม คุณเป็นคนของเฉิงหวานซาน แม้แต่เฉิงหวานซานเจอฉัน ยังต้องเคารพฉัน อย่าคุยโวเลย คุณเฉิงกลัวคุณเป็น ไม่รู้อะไรเลย ตอนนี้เธอกลาง เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอคุกเข่าขอร้อง ลงมา นี่ไม่ใช่สำนักงานป้องกันเมือง ที่นี่เป็นแค่เรียกน้ำย่อยสำหรับเธอ เดี๋ยวจะได้สนุกกันเต็มที่ บริการให้ดีนะ ฉันต้องเห็นเลือด ไม่ต้องห่วง ที่นี่ปล่อยให้พวกเราจัดการเอง ไอ้หนุ่ม เราเจอกันอีกแล้ว เป็นของขวัญที่เราเจอกัน ฉันจะบอกอะไรนายอีกอย่างนะ เมียนาย ตอนนี้เธออยู่บนเตียงของคุณหวังแล้วนะ
床上呢。
คุณอาจจะต้องใส่อีกแล้ว
又要戴绿帽子了。
พี่น้องพุ่งเข้าไปเลย บริการเขาดีๆพี่ใหญ่ ผมผิดไปแล้ว ผมก็แค่ทำงานแทนคนอื่นพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ส่งหน่วยเทศานทันที หาจืออี ปิดกั้นที่เกิดเหตุ ล้างให้สะอาด เราจะได้สนุกกัน ดูเหมือนว่า ที่รักจะรอไม่ไหวแล้ว อย่าใจร้อน ดูสิว่าฉันจะจัดการเธอยังไง ไม่เอา อย่าดิ้นรนเลยนะ ยอมฉันดีๆ เธอได้ไหม อย่าเข้ามานะ ปล่อยฉัน อย่าดิ้นรนเลย ก็ยอมรับฉันเถอะ กล้าบีบคอฉัน ใครนะ ไปจิวเสี่ยว ทำไมเธอถึงออกมาได้ ไปจิวเสี่ยว กล้าตีฉันเหรอ ใครก็ได้ คนของนายมาไม่ได้แล้ว ลากเขาออกไปให้ฉัน คนมา ไปจิวเสี่ยว ถ้าพี่น้องของฉันเป็นอะไรไป ฉันจะตอนนาย ปล่อยฉัน จืออี จิวเสี่ยว ช่วยฉันด้วย ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ไปเถอะ ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาล จิวเสี่ยว ช่วยฉันด้วย คุณฟัง คุณคิดว่ากระเป๋าใบนี้เป็นยังไง ฟังจืออี้ ไอ้ขี้แพ้ไปจิวเสี่ยว ไม่ได้มาด้วยเหรอ อ้อ เขามีธุระ ไม่ได้มา ขี้แพ้ที่เพิ่งออกจากคุก มีเรื่องอะไรเหรอ ขอโทษนะ ฉันลืมไปแล้ว ยังไปจิวเสี่ยวคนขี้ขลาด ไม่มีเงินสักบาทติดตัว ถึงจะมาที่แบบนี้ ก็แค่ขายหน้าเท่านั้นแหละ แม่ พวกเราไปกันเถอะ เฮ้ อย่าเพิ่งรีบสิ ไหนๆพวกคุณก็มาทั้งที สถานที่หรูหราแบบนี้ ถึงจะซื้อไม่ไหวก็ต้องเดินดูให้มากๆ สิ จริงไหม พอดีฉันจะซื้อกระเป๋า เป็นรุ่น limited ระดับโลก ดูดีๆนะคะ กระเป๋ารุ่นนี้ทั้งหมดเป็นรุ่น limited ทั่วโลกมีแค่100 ใบเท่านั้น มีเพียงคนอย่างคุณฟางเท่านั้น ที่คู่ควรกับกระเป๋ารุ่นนี้ ได้ยินไหมคะ รุ่น limited นะคะ100 ชิ้น ราคาเท่าไหร่ 1,560,000 เพิ่มราคาเท่าไหร่ 1,560,000 กระเป๋าใบนี้เป็นการออกแบบของดีไซเนอร์ระดับสูง คุณฟางคุณมีสายตาเฉียบแหลม มองแวบเดียวก็ถูกใจกระเป๋าที่ดีที่สุดของร้าน คุณซื้อได้เหรอ ซื้อต้องซื้อ รูดบัตร คุณหนูฟังสมแล้วที่เป็นคุณหนูอันดับหนึ่งของเจียงเฉิง 1,560,000 อะไรนะ ตกใจจนพูดไม่ออกเลยใช่ไหม ไม่เป็นไร ถ้าซื้อไม่ได้ก็ดูไปเรื่อยๆ ใช่ไหม ใครบอกว่าเราซื้อไม่ได้
谁说我们买？
จิวเสี่ยว จืออี ถ้าชอบก็ซื้อเลย แกล้งทำได้จริงๆ ไอ้คนขี้แพ้ จะซื้อกระเป๋า limited ราคาเป็นล้าน ให้ฟังจืออี อย่ามาหลอกกัน คิดว่านี่เป็นของตลาดนัดเหรอ ที่ไม่กี่สิบบาทก็ซื้อได้ ถ้าไม่มีเงิน ก็อย่า